ดูใจเต้นกลางทรวงอกแล้วมันมีการปรุงแต่งการปรุงแต่งนั้นยังมีใจเต้นอยู่ช่างมันเพราะว่าบางทีอดีตชาติเราอาจจะเคยทำสมาธิมาแล้วมีการ ปรุงเข้าไปยึดในอเนนฌานวิสังขารเพราะว่าตอนนี้ ความแน่นอกเนี่ยเป็นเป็นเวทนาแล้ว นะแต่จิต ตัวผู้รู้เนี่ยสติที่ฝึกมากๆจนเกิดสมาธิแล้วก็ถึงตัวผู้รู้ผู้รู้มันจะเข้าไปรับรู้เวทนา ตอนแรกๆที่เรายกมือก่อนจิตของเราเนี่ยอาจจะคิดโน่นคิดนี่เราเผลอไปตั้งใหม่เผลอไปตั้งใหม่เดี๋ยวอาจจะประกอบราคะโทสะโมหะอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ย เราก็เน้นสติไปที่สัมปชัญญะหรือเน้นสติไปดูที่ดูใจเต้น ชัดเจนตรงไหนดูตรงนั้นเพราะว่ามันสามารถดึงสติของเราดึงจิตของเราให้มาอยู่กับ นะไอ้ที่เป็น ดึงจิตของเราให้มาอยู่กับฐานของเราที่กำหนดก็คือในฐานกาย ถ้าเราไม่มีใจเต้นไม่มีความรู้สึกปุ๊บมันก็จิตของเรามันก็จะไปประกอบราคะโทสะโมหะ ไหลเป็นความฟุ้งซ่านหรือเผลอสติ เป็นความความง่วงเหงาหานอนอะไรขึ้นมาแต่ถ้าเราน้อมเข้ามาปุ๊บเนี่ย สิ่งเหล่านั้นถ้ามันหนาพอกพูนแต่เรายังเน้นเน้นสติของเราดูใจเต้นให้ชัดเจนถ้าใจเต้นไม่มีก็ยกมือกำหนดความรู้สึกปุ๊บมันจะแน่นหน้าอก เพราะมันจะเกิดการเหนี่ยวนั่งเหนี่ยวเหนี่ยวรั้งกับไอ้พวก ระหว่างจิตตัวผู้รู้กับเจตสิกที่มาประกอบกับจิตที่เราสั่งสมเอาไว้ที่เป็นสัญญาก็ดีเป็นเวทนาเป็นสุขทุกข์หรือเฉยเฉยก็ดี หรือเป็นสัญญาความจำได้ไม่รู้ก็ดีหรือการปรุงแต่งคิดนึกอะไรก็ดีจะเป็นบุญเป็นบาปเป็นฌานสมาธิก็ดีที่มันหุ้มห่อไว้เนี่ย มันยังหนักอึ้งอยู่ นะแล้วก็ตัววิญญาณก็คือจิตเนี่ยจะเป็นตัวผู้รับรู้เอาไว้เราก็ เราจะก้าวผ่านจุดนี้ไปให้ได้ให้เข้าสู่จิตในให้ได้เนี่ยเราต้องเน้นไปที่ สติสัมปชัญญะให้ชัดเจนสติเฉยๆเนี่ยมันไม่ผ่านไปง่ายๆมันจะติดอื้ออยู่อย่างนั้นน่ะ การที่มันแน่นหน้าอกเครียดศีรษะเนี่ยมันก็มาจากอารมณ์ของเราจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ที่เรามันกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา นะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมากระทบแล้วก็เข้าสู่ใจมาประกอบเป็นใจของเราเนี่ยพอเราปฏิบัติเข้าไปภายเราเราจะไปเห็นไอ้ สิ่งเก่าๆของเราที่เราเราได้สร้างสมเราได้สั่งสมเอาไว้ นะเป็นบุญก็ตามบาปก็ตามฌานสมาธิก็ตามเป็นทำให้เป็นสัญญาทำให้ นะเกิดเป็นสุขทุกข์หรือเฉยๆก็ตามเนี่ยมันจะ ที่มามาหุ้มห่อจิตเรา บางทีเราใช้กำลังอย่างเดียวคือสติสมาธิอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอมันทำให้เกิดแน่นเครียดศีรษะคาค้าง ถึงเราจะเพ่งสติให้สงบขนาดไหนมันก็ยังอื้ออย่างนั้นอ่ะบางคนติดจุดนี้นาน อันนี้แก้ไขให้มีสัมปชัญญะชัดๆความรู้สึกชัดๆยกมือถ้าในใจเต้นไม่มีก็ดูความรู้สึก ยกมือให้มันชัดๆเนี่ยเราต้องประกอบเหตุใหม่ เพื่อจะเจาะทะลุ นะ หวังว่าคงจะเข้าใจระหว่างความแน่นกับความสมมติว่าความฟุ้งซ่าน เมื่อจิตมันฟุ้งซ่านเนี่ยจิตมันก็ไหลไปตามอารมณ์ฟุ้งซ่านแต่ถ้าเราดึงด้วยสติสมาธิของเราพลังของเรา มันจะเกิดความแน่นหน้าอกมาก นั่นเป็นอย่างนั้นเลย นะแต่ถ้าเราปล่อยความแน่นออกไปมันก็จะฟุ้งซ่านอย่างเดิมเนี่ยเนี่ยมันเป็นการเหนี่ยวรั้งระหว่างจิตที่มันถูกความฟุ้งซ่านควบคุมเอาไว้ แต่เราจะไปจากความฟุ้งซ่านเนี่ยโดยการเจริญสติสมาธิเนี่ยให้มันตั้งให้เป็นหลักว่าเราไม่ไปไปตามกระแสนะ เปรียบเสมือนเราเราปักไม้ไว้ในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากในลำธารเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเราโยนของเข้าไปในลำธารมันก็ไหลไปตามกระแสน้ำ แต่ถ้าเราจะปักหลักอยู่เนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องต้านกระแสน้ำมันจะเกิดแรงปะทะเลยนั่นทำให้เกิดแน่นหน้าอก ตึงศีรษะขึ้นมาแล้ว คราวนี้เราสู้ไหวไหมถ้าไม้เราแข็งพอเราปักแน่นพอปุ๊บมันก็ต้านกระแสไหวน้ำอยากเราจะไหลยังไงเราก็ตั้งตั้งอยู่ได้ นะความแน่นก็จะคงตัวความตึงก็จะคงตัว คราวนี้เราจะเจาะทะลุให้ผ่านจุดนี้ไปเราจะต้องใช้สัมปชัญญะ นะใช้ความรู้สึกกำหนดสติให้ตรงความรู้สึกชัดเจนต่อเนื่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะโปร่งทุกทวาร เมื่อมันโปร่งแล้วก็จะเห็นว่าไอ้การที่เราไปยึดมั่นในถือมั่นในในรูปที่เป็นมหาภูตรูป รูปหยาบก็ตามรูปละเอียดก็ตาม นะแล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือนามเนี่ยที่เป็นส่วนหยาบ ส่วนละเอียดก็ตามนะนะนามนี่ประกอบไปด้วยเจตสิกกับจิตนะ เวทนาสัญญาสังขารซึ่งเป็นส่วนของเจตสิกแล้วก็จิตก็คือวิญญาณนั่นเอง จากจิตหยาบก็ที่จิตที่มีความนึกคิด ถ้าเราปฏิบัติ